สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆง่ายๆนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกบัววันวิสานะคะ สวยๆเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ใส่เหรียญทีหลังได้ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองค่ะ ขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรนะคะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองค่ะ ขนาดความยาว สามสิบห้าเซนติเมตรนะคะจำนวนแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มจากเส้นยาวกันก่อนนะคะ เราจะพับริบบิ้นนะคะเข้ามานะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรนะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วพับตรงกลางตรงนี้ให้เป็นมุมเลยนะคะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะจับมา เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่นะคะ สอดมาในรูที่หนึ่งนะคะ อ้าออกค่ะรวบเส้นที่สามขึ้นมาแบบนี้ จับให้กระชับแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่สามพับเฉียงมา เส้นที่สี่พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไปแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งขึ้นมาค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ริบบิ้นสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ เอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นไว้ ต่อมานะคะ เราจะเอาเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนแบบนี้นะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนี้นะคะ เราจะเอาเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สองไปค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามนะคะ แบบนี้ เราก็รวบเข้ามาให้กระชับค่ะ รวบให้กระชับเข้ามาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ดึงเข้ามาให้กระชับนะ แบบนี้นะคะ นี่นะ เอาเส้นที่หนึ่งจับขึ้นมาค่ะ นับหนึ่ง สอง สามนะคะ แล้วก็พาดไป จับพาดข้ามสามเส้นไปค่ะ พาดข้ามสามเส้นนะคะ จับพาดข้ามสามเส้นไป จับพาดข้ามสามเส้นไปค่ะ นะคะ เราก็จะเหลือสามเส้นสุดท้ายแบบนี้นะ เอาเส้นนี้นะคะ จับพาดมานะ แล้วเราก็สอดเข้าไปในรูนี้ค่ะ เส้นถัดมาค่ะจับพาดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สองค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมานะคะสอดเข้าไปในรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้นะพอเราได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะเราใส่เหรียญได้เลยนะคะจะได้ใส่ง่ายๆนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงให้กระชับเข้าไปนะคะดึงริบบิ้นให้กระชับเลยนะ ดึงให้กระชับแบบนี้พอกระชับแล้วนะคะแล้วก็สอดลอดสามเส้นไปค่ะ นี่นะคะ สอดลอดสามเส้นไปแบบนี้ นี่นะคะพอเราได้แบบนี้แล้วนะ เราก็จะพลิกกลับด้านมาด้านนี้ พลิกกลับมาด้านนี้ นะคะ เราก็จะจับเส้นริบบิ้นไว้ก่อนนี่นะคะเราจะพับมาด้านหลังนะคะแบบนี้นะคะพับมาด้านหลังหนึ่งครั้ง แล้วก็พับมาด้านหลังหนึ่งครั้งค่ะ เราจะนับมาหนึ่ง สอง สามนะคะสอดรูที่สามนะ สอดรูที่สามลอดสองเส้นมานะคะแบบนี้ นี่นะ นี่ค่ะได้แบบนี้ เส้นถัดมาค่ะเราก็ทำเหมือนเดิมเลย พับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ แล้วก็สอดรูที่สามลอดสองเส้นไป แบบนี้ นี่ค่ะ พับไปด้านหลัง แล้วก็พับไปด้านหลังค่ะแล้วก็สอดเข้าไป นะคะเส้นสุดท้ายเราก็แหวกนิดนึงนะ เราก็สอดเข้าไปค่ะ นี่นะ แล้วก็ดึงมา ค่อยๆดึงลงมานะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จับริบบิ้นมาด้านนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าไปเก็บ นะคะ สอดลอดสามเส้นไปเลย นี่นะคะ เราได้แบบนี้นะ เราก็จะตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ ปลายริบบิ้นตรงนี้เราก็ตัดทิ้งได้เลย นะคะ ต่อมานะ เราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบห้า เซนติเมตรนะคะ จำนวน แปด เส้น ที่เราตัดเตรียมไว้แล้วนะคะ เราจะเอามาสอดนะ เราจะสอดลอดไปแบบนี้เลยนะคะ ลอดสามเส้นไปนะ เพื่อ เพื่อจะได้ไม่หลุดนะคะ เพื่อริบบิ้นเราจะได้ไม่หลุดนะ ได้แน่นๆนิดนึงนะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ กลับมาด้านนี้นะ เราจะพับริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลังแบบนี้หนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็พับไปด้านหลังหนึ่งครั้ง แล้วก็สอดคล้องเข้าไปในกลีบสีเหลืองนะคะ คล้องเข้าไปในเส้นสีเหลืองแบบนี้นะ นี่นะคะ พับด้านหลังค่ะ แล้วก็พับไปด้านหลังอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เราไม่ต้องดึงแน่นมากนะคะ เราดึงไว้หลวมๆนะ นะคะ แล้วก็ไม่ต้องดึงเข้าไป ให้แน่นนะคะ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ แล้วก็สอดไป นะคะเราก็จะได้แบบนี้นะ นี่นะคะเราก็ได้กลีบแบบนี้ แล้วเราก็จับตะแคงนะคะจับตะแคงขึ้นมา พับขึ้นด้านบนนะคะบิดม้วนลงมาค่ะ แล้วก็สอดเข้าไป นี่ค่ะดึงลงมานะ พับขึ้นไปนะคะบิดม้วนลงมาแบบนี้ ก็สอดเข้าไป นะคะพอเราได้แบบนี้นะ เราได้แบบนี้แล้วก็พับกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะคะพับแล้วก็สอดกลับขึ้นไป นี่ค่ะ พับแล้วก็สอดกลับขึ้นไปนะคะ นะคะได้แบบนี้แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะ พอพลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะเราก็จะมาทำกลีบนี้นะ พับมาด้านหลังนะคะด้านหน้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็พับลงมานะคะม้วนแบบนี้ เราจะข้ามมาหนึ่งเส้นนะคะ ข้ามมาหนึ่งเส้นนะแล้วก็สอดเข้าไป นี่ค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้แบบนี้นะ พับมาด้านหน้าค่ะแล้วก็พับลงมาค่ะบิดม้วนมาหนึ่งครั้ง เราก็สอดเข้าไป นะคะ พับมานะ บิดม้วนมานี่ค่ะ แล้วก็สอดเข้าไป นี่นะคะ แล้วก็จะได้แบบนี้นะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็พับกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ สอดกลับขึ้นไปนะ พับแล้วก็สอดกลับขึ้นไป นี่นะ พอได้แบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ พอเราพลิกกลับมาด้านนี้แล้วนะ แล้วก็จับมานะคะ บิดม้วนมา นี่ค่ะ แล้วเราก็สอดเข้าไป นะคะ นี่ค่ะ ดึงลงมาแบบนี้ พับมานะคะ แล้วก็บิดม้วนลงมา แล้วก็สอดเข้าไป นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะสอดเก็บนะคะ ฝั่งนี้นะ เราก็จะสอดกลับขึ้นไปแบบนี้นะ พับกลับขึ้นไปนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ พับขึ้นไปค่ะ แล้วก็สอดกลับขึ้นไป นี่นะคะ นะ ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็สอดไปเรื่อยๆแบบนี้ นี่ค่ะ นะคะ พอเราเสร็จแล้ว แล้วก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะ ดอกบัววันวิสานะคะ สวยๆง่ายๆของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แบบนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ